อ่านตามนะ ทู่จือ
ทูจื
นี่ดูครูเนมดูครูเนมแปลว่ากระต่าย
แปลว่ากระต่าย
กระต่ายทำท่าไง ใช่เหรอกระต่ายมีหู ทำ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 หูกระต่ายทำไง เก่งมากต่อไป ฉืออู้
ฉีอู้
แปลว่าอาหาร
แปลว่า
พี่บีมชอบไหมอาหาร ชอบเนาะต่อไป หูหลัวปัว
หูหลัวบัว
อะไรที่กระต่ายชอบกิน
แครอท
แครอทเก่งมากต่อไป
แครอทพอกินแล้วจะมีเสียง
ใช่ต่อไปเซินหลิน
เสริมเสริม
แปลว่าป่า
เดี๋ยวว่า
ป่ามีต้นไม้กี่ต้น
ไม่
หลายๆต้นต่อไป
มีเสืออยู่ด้วย
เที่ยว
เที่ยว
กระโดด
กระโดด
ทู่จือเที่ยว
ทู่จุเที่ยว
ตัวอะไรกระโดด กระต่ายกระโดด
เนี่ย กระต่ายกระโดดแบบนี้
กระโดดโอเคโอเคโอเค กระต่ายกระโดดกลับมา
แต่จิงโจ้กระโดดแบบนี้
ต่างกันยังไงล่ะ ต่อไปเฉียว
เฉียว
สะพาน
สะพาน
สะพานทำท่าไง ดีมาก
หัวของท่าสะพานโค้งแบบนอนได้
พอไม่ต้องนอนแล้วพี่บีมต่อไปเหอมา
เผลอมากนี่ไง
ฮิปโป
นี่ไง ฮิปโป
เดี๋ยวพี่บีม
สะพานโค้ง
เหอมาว่าฮิปโป
เผลอมาตัวฮิปโป
ฮิปโปต้องเสียงไง ใช่เหรอ
ฮิปโปอ้าปากแบบนี้
โอเคต่อไป โยยง
โยโย่
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำยังไง ว่ายน้ำโอเค เก่งมากอ่ะเรามาดูนิทานกันกระต่ายหิวโซกับฮิปโปน้ำใจ งามนะคะ วันหนึ่งมีเจ้ากระต่ายหิวจนตาลายเพราะอาหารหมด พูดตามเออ
เออ
หิว หิวยัง ยังนะคะแครอทเคยเก็บเคยกินหายไปหมดสิ้นมันจึงต้องอด แครอทหายไปไหนอะ
มีคนขโมยผมก็ขโมยไป
มีคนขโมยไป อ่า นะคะ ต่อไป เดินเดินเดินหาอาหารเดินมาตั้งนานเหงื่อไหลใครย้อย เหงื่อไหลเพราะอะไรอากาศทำไม
ร้อน
ร้อนนะคะร้อนภาษาจีนพูดอะไรนะเมื่อกี้ที่หมดเรียนไหม เร่อ แปลว่า
ฮะร้อน
hot โอเคเลิศมากสอนภาษาจีนได้อังกฤษอ่ะเดินโซเดินซัดเดินเซตุปัดตุเป๋สุดแสนรันทด ทำไมถึงเดินไม่ตรงอ่ะ
เอียงเดินเอียง
รู้แล้วว่าเดินเอียงทำไมอ่ะ
ไม่รู้
แครอทหายไปมันเลยทำไม
เดินเอียงค่ะ
มันเลยเดินเอียง มันทำไม
ไอ้มันมองมันเดิน
มันเออเออเมื่อกี้คืออะไรอยากกินข้าวอ่ะเออคืออะไร
อยากกินข้าว
คือหิว อ่าต่อไป เดินมาจนถึงแม่น้ำเห็นฝั่งตรงข้ามมีสีเขียวสด กระต่ายมองอย่างแน่ใจ นั่นไง นั่นไง แครอทของโปรด ทำไมคะ เจอละแครอทอยู่อีก
แต่ อยู่อีกฝั่งต้องให้ฮิปโปว่ายน้ำข้ามพาไป
โอ้ยรู้แล้วนี่ รู้แล้วให้เล่าทำไมเนี่ย
โวยวาย
<laughs> แต่มีแม่น้ำกั้นไว้ข้ามไปไม่ได้เพราะไกลหลายโยชน์ ส่งเสียงเอะอะโวยวาย ทำไม ทำไมโลกช่างร้ายโหด เสียใจไหม
เสียใจ
เจอแครอทแล้วแต่ทำไม
อยู่อีกฝั่งตรงข้าม
ไปเอาไม่ได้ ฮิปโปโผล่ขึ้นจากน้ำได้ยินคำกระต่ายโอดโอย ฮิปโปเผลออะไร เผลออะไร
ใหญ่
เผลอมา
ตื่นมา
ในทำในทำท่าฮิปโปขึ้นมาจากน้ำ ดีมาก ดีมาก สวัสดีคุณกระต่ายขี่หลังฉันได้ ฉันพาไปโน่น เขอมาทำไม ใจดีไหม
ใจดี
ใจดีเพราะอนุญาตให้กระต่ายทำไม กระโดดขึ้น
หลัง
เพื่อไปอีก ฝั่งหนึ่ง
แต่กระโดดไกลมากถึงนี่
ใช่ เพราะกระต่ายทำไมกระโดดเก่งอยู่แล้ว ใช่ป่ะ
ใช่
กระต่ายว่องไวขึ้นขี่ ฮิปโปช่วยทีได้โปรดได้โปรด อยู่ละไม่ไหวละ ช่วยฉันทีเนาะ ฮิปโปโผโผว่ายว่ายพาเจ้ากระต่ายกระเด้งกระโดด ว่ายน้ำโยโยงเนี่ยทำท่าโยโยงสิ ทำไม ดีมากดีมาก เป็นได้ทุกอย่างจริงๆเด็กคนนี้ น้ำในแม่น้ำไหลเชี่ยว ฮิปโปพาเลี้ยวหลีกหินหลบโขด เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าแค่ไหน ฮิปโปแหวกว่ายไม่ละไม่ลด เพื่อช่วยคุณอะไร
คุณกระต่าย
ทู่จือเออ คุณทู่จือเขอมาทำไม ว่ายน้ำอย่างทำไม แข็งแรงเลย นะคะ
พอถึงเหนื่อย
ว่ายไปไม่หยุดไม่ยั้ง ว่ายจนถึงฝั่ง
นี่ไงแครอท
ด้วยแรงทั้งหมด
นี่ไงแครอท
กระต่ายข้ามฝั่งมาได้เพราะน้ำใจฮิปโปงามงด ได้กินอะไร
ได้กินแครอท
แครอทนะคะ
เอาโดด
มีแครอทกินมากมายกระต่ายดีใจกระโดดกระโดด ดีใจและกระโดด
จึงจึง
โอ้ เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
ตั้งหก
ขอบคุณนะคุณฮิปโป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ฉันหายหิวโซไม่อดไม่อด ไหนนับเป็นภาษาจีนนี่อีอะไร
一二三四五六七八九十。
เก่งมาก เก่งไปเลย ฮิปโปบอกไม่เป็นไร ภูมิอกภูมิใจได้ทำประโยชน์ หากทุกคนมีน้ำใจโลกจะสดใสรักใคร่กันหมด เป็นเด็กดีควรมีน้ำใจไหม?